สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับของ เย็นวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ และขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความสนใจแล้วก็ ติดตามคลิปของผมเข้ามา ดูในช่วงนี้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปของ คุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับคลิปของน้องไมค์ น้องฟอร์ดคลิปรีวิวสนามกอล์ฟคลิปพาไปเที่ยวชุมชนนะครับหลายคลิปมาก แต่สิ่งที่ผมสนใจวันนี้ก็คือ เอ่อเรื่องของคุณไพบูลย์นิติตะวันที่ไปออกรายการถามตรงกับจอมขวัญนะครับกับน้องนันทพงศ์ ซึ่งเรียกว่า ต่อยคุณไพบูลย์อยู่หมัดด้วย การดีเบต เกี่ยวกับเรื่องของสสปาร์ตี้ลิสต์ ตำแหน่งของคุณไพบูลย์เนี่ยว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่ นะครับ ปรากฏว่า กลายเป็นกระแสใน Google Trend รวมถึง ใน Facebook ของน้องนันทพงศ์บอกว่าเหมือนคุณไพบูลย์จะขู่ ระวังตัวไว้บ้าง เราลองไปติดตามกันดูหน่อยนะครับเรียนกับแฟนรายการนะครับที่ว่าผมบอกว่า Google Trend เนี่ย Google Trend นี่เป็นกระแสของ เวลาคนจะ search keyword ใน Google นะครับเขาเรียก Google Trend นะฮะ ปรากฏว่าของคุณไพบูลย์เนี่ยอยู่อันดับห้านะครับ อยู่อันดับห้า เป็นข่าว หลายข่าวเลยตั้ง ห้าหก ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่นมติชนบอกว่าระวังตัวไว้บ้าง กุ๊กนันทพล นะเอาหน่อยนะครับจากมติชนนะครับ ระวังตัวไว้บ้างนะกุ๊กนันทพงศ์งงไพบูลย์นิติตะวัน กล่าวจบดีเบตหมายถึงอะไรอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในหน้าเฟซของน้องเขา ข่าวสดเหมือนกัน นันทพงศ์งงจัด ถามไพบูลย์พูดแบบนี้หลังจบรายการพูดแบบไหนนะครับ แฟนรายการผู้มีใจเป็นธรรม ก็ลองดูอยู่แต่ภาพนี้น่ารักนะ ภาพนี้น่ารักนะ ภาพนี้น่ารักนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับเห็นไหม โต้เดือดแกนนำไพบูลย์ อยู่ในปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่ไหนถึงได้เป็นสส ผมตรงเข้ามาที่แหล่งข่าว จุดเริ่มต้นข่าวก่อนดีกว่านะครับนันทพงศ์ ปานมาศนะครับ นันทพงศ์ ปานมาศ เดี๋ยวขอติดตามเขาหน่อยกดติดตามหน่อยครับ โอ้คนนี้ผมเพิ่งรู้จักเมื่อวานนี้หมัดหนักมาก กำลัง เอ่อเรียนจบนิติศาสตร์ด้วยนะครับ จบนิติศาสตร์ด้วย วันนี้เขาบอกว่าเขาไปที่ศาลเนาะวันนี้ ถ่ายกับใครอ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวค่อยมาครับ เขาบอกว่าวันนี้มารอฟังศาลจังหวัดสมุทรปราการตัดสิน คดีประชามติร่างรัฐธรรมนูญ อันนี้ฉบับเต็มครับถามตรงกับจอมขวัญ นี่ครับนี่นี่นี่ต้นข่าวมาจากตรงนี้ ต้นข่าวมาจากตรงนี้ครับ นันทพงศ์ ปานมาศ ผมเพิ่งนึกออกว่าวันนี้ตอนจบรายการ คุณไพบูลย์ นิติตะวันบอกว่ากุ๊กระวังตัวไว้บ้างนะ แต่แกพูดไปยิ้มไปนะ แล้วสรุปที่คุณไพบูลย์ นิติตะวัน บอกผมแบบนี้หมายความว่าไงผมงงๆ คือหมายความว่าไงทำไมคุณไพบูลย์บอกให้ผมระวังตัว แล้วถ้าประเทศนี้ และรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตย ผมคงไม่ติดคุกเข้าเรือนจำสิบสี่วันสิบสามคืน ตอนทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรอกครับ หลอกแถมต้องขึ้นศาลทหารด้วย ทั้งที่ที่ผมเป็นพลเรือนไม่ใช่ทหาร และสำคัญที่ เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกสามที่ผ่านมาผมยัง นอนคุกเรือนจำอีกเจ็ด วันหกคืน เพราะผมเห็นต่างจากคุณไพบูลย์ แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนนะครับ โอ้โหคนแชร์ไป ห้าพัน ครับแฟนรายการ คงแชร์ไป ห้าพัน คอมเมนต์ไปซะ หกร้อยกว่า หกร้อยกว่าคอมเมนต์ฮะ นี่ครับ ร้อยกว่าคอมเมนต์ ก็ถ้าหาก แฟนรายการที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามา ใน Facebook ของน้องนันทพงศ์ ปานมาศนะครับ จากที่โพสต์ในรายการจากที่เขาโพสต์ไว้ ก็เลย กลายเป็นข่าวอย่างที่ เห็นในได้อ่านเมื่อกี้นะครับ อัปเดตล่าสุดก่อนนะครับว่าวันนี้เขาทำอะไรบ้างนะครับห้าสิบหกนาทีที่แล้ว วันนี้ผมมาฟังคำพิพากษาชั้นต้นคดีประชามติบางเสาธงสี่ปีกว่าที่รอคอยผ่านมาสองศาล สุดท้ายศาลยกฟ้องทุกข้อหา สามทับห้าแปด ยกเลิกไปแล้วข้อหาไม่พิมพ์ลายนิ้วมือประกาศยกเลิกไปแล้วข้อหาพรบประชามติ จำเลยเป็นเพียงการแสดงความเห็นไม่ได้เป็นความผิดตามพรบประชามติ ส่วนจำเลยหนึ่ง สองข้อหาไม่แสดงบัตรประชาชนพยานหลักฐานโจทก์ไม่มีน้ำหนักรับฟังได้ไม่มีความผิดตามพรบขณะนี้เพื่อนผมเจ็ดคนอยู่ในเรือนจำสิบสี่วัน สิบสามคืนโดยคำสั่งศาลทหารวันนี้ศาลชั้นต้นยกฟ้องครับ รู้สึกคุณรังสีมันโรมมาด้วยนะครับนี่นี่ครับ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับลองมากดติดตามนะครับนันทพงศ์ ปานมาศ รู้จักเขาไว้นะครับ คนนี้ที่ทำให้ คุณไพบูลย์ นิติตะวัน จุกไปเลยครับนี่ฮะ จุกไปเลย และคลิป อยู่ตรงไหนนะ เผื่อจะได้ให้ฟังหน่อย อ่ะฟังตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ ฟังตรงนี้สักนิดว่ารู้จัก
ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่อง
อ่าไม่
เขาไว้
เลย
ไม่ใช่ครับคุณไพบูลย์ไม่ใช่ก็คือ
นี่ฮะ
เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่ของพรรคพลังประชารัฐ
นี่ฮะ ขอบคุณไทยรัฐทีวีฮะ
ผมไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องเลย
อ่าไม่ไม่ใช่ครับคุณไพบูลย์ไม่ใช่ก็คือคุณไพบูลย์เนี่ยมาจากพรรคอ่า
ไม่แล้วคนไหนเป็นปฏิริษีลำดับ
พรรคเดิม
พรรคเดิม
อ่าพรรค
ไหน
คือพรรคพระพุทธเจ้า
เดิม อ่า
อ่าแล้วกฎหมายข้อไหนบอกให้คุณไพบูลย์เนี่ยอ่ายุบพรรคตัวเองและไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ คือตอนนี้สสแต่ละคนในระบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขามีลำดับหมดนะครับวันนี้ในห้าร้อยคนมีคุณไพบูลย์คนเดียวในประเทศไทยนี้ที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่บัญชีรายชื่อลำดับที่เท่าไหร่ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะครับคือผมไม่อยากมองเป็นเรื่องตลกแต่นี่มันไม่สมควรเกิดขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันแล้วที่บอกว่าแปดล้านเสียงเนี่ยคือในภายใต้กติกาทั้งหมดคสช.ยังคงอำนาจอยู่และจัดการเลือกตั้งเองและคุมเกมทั้งหมดไว้ แล้วมันจะมีแฟร์มันจะยุติธรรมกับประชาชนทั้งประเทศได้อย่างไรและวันนี้แม้แต่กกต.เองที่เป็นผู้จัดการเลือกตั้งก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคุณไพบูลย์เป็นสสปฏิริษีลำดับเท่าไหร่ประเด็นคือคุณไพบูลย์ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงไม่เคยมีประเทศไม่มีกฎหมายประเทศใดหรอกครับที่บอกว่าได้สได้ประชาชนเลือกมาแค่สี่หมื่นกว่าเสียงแล้วได้สส คือผมไม่อยากใช้คำพูดว่าคุณไพบูลย์มาจากสสปฏิเสธผมไม่อยากใช้คำนี้ครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
อ่า อ่า
คือ
ซึ่ง
สูตรคำนวณกกต
ค่ะ
ก็จะลืมฮะ
ก็บอกไม่ได้
อืม
คำถามเยอะ
คือคือเนี่ยผมต้องคือผมต้องอธิบายที่มาที่ไปว่า
ไม่แต่เดี๋ยวจดจดไว้ จดไว้ ค่ะ
ว่าคุณไพบูลย์มาได้ยังไงแล้วคุณไพบูลย์วันเนี้ยที่คุณไพบูลย์บอกว่าคุณไพบูลย์ อาอายแทนฝ่ายค้านที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้สังกัดฝ่ายค้านนะครับคุณไพบูลย์ผมเป็นนักกิจกรรมเป็นคนรุ่นใหม่คนหนึ่งวันนี้ผมอยากบอกว่า ถ้าผมเป็นคุณไพบูลย์นะผมก็อายที่ผมกินภาษีประชาชน ที่คุณไพบูลย์ คือเงินเดือนคุณไพบูลย์มาจากภาษีประชาชนผมก็อายแทนคุณไพบูลย์เพราะเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนแล้วคุณไพบูลย์ไม่ได้ยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยและที่มาของคุณไพบูลย์ ไม่ ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมและก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเลยซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ที่คุณไพบูลย์ ต้องต้องต้องคิดอะครับว่าคุณไพบูลย์มาจากประชาธิปไตยหรือไม่นะครับ
ครับก็นี่ฮะฝีปากของ กุ๊กครับน้องกุ๊กนันทพงศ์นี่ฮะ ดูรูปนี้น่าจะน่ารักที่สุดนะครับจากข่าวสดครับ ขอบคุณข่าวสดนะครับนันทพงศ์งงจัดถามไพบูลย์พูดแบบนี้หลังจบรายการหมายความว่าอย่างไร นะครับเขาโพสต์ไว้นะครับนี่ฮะ รูปนี้ ผมว่าน่ารักดีนะ นี่ครับนี่เบื้องหลังนะครับคือจบกันแล้ว นะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ฝากแฟนรายการทุกท่านนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง และกดทั้งหมดนะครับและฝากติดตามคลิป ย้อนหลังที่ผมได้ทำไปแล้วด้วยครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับอยากฟังความเห็น ว่าสิ่งที่คุณไพบูลย์พูดไว้ ขู่หรือว่าเป็นประโยคบอกเล่าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจงติดตามชมนะครับสวัสดีครับ